กดอีกค่ะ อ่ะ สวัสดีค่ะ เมษามาแล้วนะคะอ่ะวันนี้นะคะ จะบอกว่าแกะกล่องอีกแล้วเหรอ ก็กระไรอยู่นะคะ ก็แกะกล่องนั่นแหละค่ะ แต่ว่า คือ มันลดอะนะเดือน6เดือน6นะคะของ Sephora นะคะ ดิฉันก็ไปไขว่คว้ามาได้ หลายรายการอยู่นะคะ แล้วก็ มี หลายอย่างหลายสินค้าเลยนะคะ แล้วก็ได้ของแถมมานะคะ แล้วเอามาแชร์กันให้ฟังดีกว่านะวันนี้ได้อะไรมาบ้างจริงๆ แล้วว่าได้มาสักประมาณ 3-4 วันแล้วนะคะ ก็ยังไม่ว่างที่จะมาแชร์ให้ฟังกันนะคะ วันนี้นะคะว่างแล้วนะคะ ก็ได้ฤกษ์ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาแชร์กันดีกว่าว่า box นี้นะคะของ Sephora นะคะ thank you ตัวนี้นะคะ ได้ อะไรมาบ้างนะคะ นะคะอ่ะ อันนี้นะคะก็ เพื่อไม่ให้การเป็นเสียเวลานะคะ ดิฉันก็ แกะเลยดีกว่านะคะ ในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะอ่ะมาดูนะคะ อันดับแรกเลยนะ เราเรียงตามที่ดิฉันกดไปในเว็บเลยแล้วกันนะคะ บางตัวเนี่ยนางลดราคาด้วยนะคะ แล้วก็ ฉันก็ชอบผลิตภัณฑ์ของเขาด้วย เป็นการส่วนตัวด้วยนะคะ ก็เลยสอยมาเลยดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูนะคะ อันดับแรกนะคะเป็น Tarte Sea Water Foundation นะคะ สีที่ดิฉันได้มาเป็น Medium Nature นะคะ Tarte Sea นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า เป็นแบบพวก Sea Rainforest of the Sea อะไรอย่างเงี้ย เป็น Foundation นะคะ ที่เป็นรองพื้นนะคะ ที่แบบว่า สำหรับคนต้องการผิวความชุ่มชื่นอะไรหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูดีกว่าดูกล่องนะคะ ทาซีนะคะ ตัวนี้ซึ่งดิฉันเนี่ยเคยไปลองที่ช็อปที่ Sephora แล้วนะคะ แล้วรู้สึกว่าอุ้ยชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็แต่ว่า ไม่ถึงกับยังไม่ซื้ออ่ะนึกออกไหมพอมาลดราคาดิฉันก็นะสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนางฉันก็ซื้อมาแล้วรู้สึกว่า นะคะคือตัวนี้จริงๆแล้วมันมี2ไซส์นะ แต่ว่าเรา F ไซส์ใหญ่ของเขามานะคะ ตัวนี้เป็น 32N นะคะ Medium Natural นะคะ ตัวนี้ นะคะ ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่า นะคะ สีกลางๆนะ หยดเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ ตายแล้ว ดูความเข้มข้นของเขาสิคะ นะคะ แล้วแบบชอบมากนะคะ 32N นะคะ Natural นะคะ มันจะไม่ค่อยเหลือง มากนะ ความเนียน กลิ่นนะคะกลิ่นก็จะเป็นแบบกลิ่นรองพื้นทั่วไปนะ นะคะ นี่นะคะไม่รู้ว่า เห็นหรือเปล่าในกล้องนะคะ อ่ะตัวต่อไปดีกว่านะคะตัวต่อไปเป็นรองพื้นใหม่มากนะคะจากชีวังชีนะคะ ชีวังชีตัวนี้นะคะเป็น Prime Libre นะคะ Skin Prime Libre นะคะ Skin Caring Glow Foundation นะคะตัวนี้เป็นของชีวังชีนะคะตัวนี้เลย เดี๋ยวแกะดูข้างในดีกว่านะคะเดี๋ยวใช้ยังไงแล้วนะเอาจริงๆนะเราไม่เคยใช้ผลิตภัณฑ์ของจีวองชี่เลยนะคะไม่รู้ว่าของเขาเป็นแนวไหนนะคะ ดิฉันก็ไปไขว่คว้ามาแล้วจ้านะคะเป็น Skin Caring Glow นะคะมีขวดนะคะตัวขวดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ขนาดนะคะ เดี๋ยวดูขนาดให้นะคะ 30 ml นะคะราคาอยู่ที่ 2,250 บาทนะจ๊ะอ่ะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวขอดมกลิ่นชอบดมกลิ่นนะคะ สีที่ฉันได้มาเป็น N250 เนาะ เนื้อก็จะเป็นเหลวกว่าตัวทาร์ตนะคะออกค่อนข้างจะเหลวหน่อยนะคะ เป็น Glow Foundation นะคะ นะคะ เนื้อก็จะบางเบานะสำหรับคนที่เราว่านะคะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะคะ คิดว่ามันคงไม่ปกปิดแต่เน้นความแบบว่าชุ่มชื่นมากกว่านะคะสำหรับจีวองชีนะคะ สำหรับจีวองชีตัวนี้นะคะ นะคะเป็นแบบ medium light to medium coverage นะคะเท่าที่ลองดูนะ นะคะตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้จะหนากว่านะ ประมาณนั้นนะคะโอเคเดี๋ยวใช้แล้วยังไงนะคะวันว่างๆนะคะดิฉันจะเอามาใช้ให้ดูนะคะว่า มีใช้แล้วออกมาเป็นยังไงนะคะอ่ะตัวต่อไปดีกว่านะคะจาก House of 4711 นะคะเป็นน้ำหอมนะคะ Aqua Colonia นะคะ Colonia นะคะ Mandarin and Cardamom อุ๊ย ตอนแรกนางมาอย่างนี้จ้ะ นางมาอย่างนี้ใส่กล่องมาอย่างนี้ดิฉันตกใจสรุปว่าเป็นปลอกของนางนะคะ ตัวนี้นะคะก็ เอาจริงๆเลยนะน้ำหอมที่เป็นแนวส้มๆอย่างเงี้ยเราชอบมาก มีตั้งแต่ตัว Tom Ford Mandarin นะคะ Mandarino นะคะแล้วก็ตัว Guerlain นะคะ Mandarin นะคะเราก็ชอบแล้วก็ตัวของ Atelier Cologne นะคะ Orange Sanguine ตัวนั้นก็หอมนะคะเป็นกลิ่นส้มที่แบบรู้สึกว่าโอ๊ยพอใช้แล้วมันรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยนะคะอันนี้ก็ชอบนะ ดมเลยไหมดมเลยจ้ะเอามาจ้ะไหนๆก็แกะแล้วนะจ๊ะก็แกะเลยนะคะ จะบอกว่าเวลาดิฉันแกะขวดน้ำหอมนะดิฉันจะแกะอย่างนี้นะ นี่แกะอย่างเงี้ย เราจะไม่ลอกพลาสติกออกนะคะ เนี่ยแกะแซะตรงริมมันเนี่ยแซะตรงริมมันอย่างเงี้ย เนี่ย เพื่อที่เราจะเก็บพลาสติกไว้นะจ๊ะ นะคะ เมื่อก่อนไม่รู้นะจ๊ะเมื่อก่อนก็แบบว่า แกะรุดดึงออกหมด เลยจ้ะ แล้วก็เสียดายนะคะแต่ว่าหลังๆมานี้ก็เก็บพลาสติกไว้นะคะเพราะมันมีแบบพวกสคบพวกบาร์โค้ดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบนะคะ ว้ายดีมาก โคโลเนียนะคะอ๋อ Aqua นะคะโคโลเนีย4711 Mandarin and Cardamom นะคะ นี่อันนี้นะดูขวดเขาสิ คือดิฉันชอบขวดเขามากเลยนะเมื่อก่อนเคยได้พวกเลมอนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่เคยเก็บขวดเขาไว้เลยนะคะแล้วเรารู้สึกว่าเสียดายมากนะคะรู้สึกเสียดายจริงๆนะว่า โอ๊ยตายแล้วฉันไม่น่าทิ้งขวดไปเลยนะคะเดี๋ยวแกะดมเลยแล้วกันนะคะ4711 Mandarin นะคะ and Cardamom ตัวนี้นะคะ4711 and Cardamom Mandarin นะก็คือส้มนะคะส้มบ้านเรานี่เองนะคะแล้วก็ Cardamom ก็จะเป็นแบบกระวานนะคะประมาณนั้นนะคะกลิ่นของเขาก็จะมีพวกส้มกับโน้ต cardamom นะคะมี2โน้ตเท่านั้นนะของเขาเน้นไปทางที่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย ไว้ test เลยดีกว่า กระดาษ test อยู่ไหนเนาะ อันนี้นะคะแกะเลยจ้ะ มีสติกเกอร์ด้วยนะคะนี่ มีสติกเกอร์ตรงนี้ด้วยนะ แกะยังไงให้มันแบบไม่เสียดายอะนึกออกปะ อ้าวขาดแล้วจ้ะ นะคะฉีดดูนะ โอ้ เป็นส้มที่สดชื่นมาก ทำให้เรานึกถึงของ Atelier Cologne นะคะ ตัว Orange Sanguine นะคะ โอ้ดีมากเป็นส้มที่โปร่งๆเลยนะคะไม่ติดขมนะคะหวานเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย เปิดออกมาก็จะประมาณนี้เลยนะแบบโปร่งมากนะคะ ดีมากค่ะอุ้ยชอบอ่ะ ชอบมากเลย อ่ะ โอเคตัวต่อไปอ่ะจริงๆอ่ะเดี๋ยวขอนอกเรื่องจาก Sephora หน่อยนึงนะคะดิฉันเนี่ยได้ตัวนี้มานะคะ Ultra Explorer Ultra Blue นะ แล้วทดลองใช้ไปแล้ว1ปืด2ปืดนะคะแล้วรู้สึกว่า มันกลิ่นมันแบบ มันไม่ว้าวเหมือนกับตัวขวดสีดำใครเคยใช้ขวดสีดำมะ ขวดสีดำนะคะอันนี้ขวดล่าสุดนะคะจาก มองบลังนะคะตัวนี้มันไม่ว้าวอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบ fruity กลิ่นทะเลกลิ่นแบบแนวมันไม่ทะเลจ๋านะแต่เป็น fruity เป็นคล้ายๆออก sea salt ออก fruity หวานผสมกับ พวก ambroxan พวกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น ambergris อะไรทำนองนั้นนะคะเราว่ากลิ่นมันไม่ว้าวกลิ่นมันแบบค่อนข้างที่จะแบบ ตลาดเลยแหละแบบโหลอ่ะนึกง่ายๆคือแบบกลิ่นแบบไม่ว้าวอะไรอย่างเงี้ย นะคะตัวนี้นะครับตัวที่เราได้มาล่าสุดนะคะ แมนโทษทีค่ะเป็นมองบลังนะคะ Explorer Ultra Blue นะเดี๋ยวเรากลับเข้ามาที่ตัว Sephora ต่อนะคะอ่ะต่อไปนะคะตัว ต่อไปก็จะเป็นลิปนะคะ lip liner นะคะ Always Race นะคะตัวนี้เลย เป็นของ Sephora หลังจากที่เราใช้ lip liner ของ Sephora นะคะมาสักพักแล้วนะคะซึ่งสีอื่นนะตัวนี้เป็นตัวแดงแดงเลยแหละแดงแบบ แกะเลยไหมแกะเลยดีกว่านะจ๊ะ เป็นตัวสีแบบแดงเลยอะชื่อของนางว่าเป็น Lip Satin Liner นะคะเบอร์ 01 เลย Always Dress นะคะ อ๋อแกะยากจัง แล้วเราบอกว่าตัวสีก่อนหน้านี้เวลาเขียนขอบปากของนางอ่ะคือดีมากนะคะอุ้ยสีติดชัดสีเด่นงามสีแบบ smooth เขียนง่ายมากเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยตายแล้วหลงรักนะคะ lip liner ของแบรนด์นี้จังเลยอ่ะแล้วเราอุ้ยดีอ่ะเอาแกะแล้วนะจ๊ะอ่ะตัวนี้นะคะเป็นสีแบบ สีแดงแบบแดงสดนะนางว่าอย่างนั้นนะคะเอาขีดให้ดูนะคะ แจ่มไหม แดงเลยจ้าดูดินี่คะเป็นสีแดงสดเลยไว้เขียนขอบปากนะคะ หรือนะคะใครจะเป็นแบบบ้าๆอย่างดิฉันก็ได้นะคะดิฉันเอาอันนี้นะคะไปเขียนข้างในนะคะเป็นเขียนข้างในปากอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาใช้ก็ระวังหน่อยนะคะเพราะว่า lip liner พวกนี้นางหักง่ายนะคะนางค่อนข้างที่จะหักง่ายแต่เราชอบตรงที่ นางสามารถหมุนได้นะคะไม่ต้องไปนั่งเหลาอยู่นะคะแต่ข้อเสียของนางก็คือถ้าหมุนเยอะเกินไปอย่างเงี้ยมันจะหักง่ายนะคะเพราะฉะนั้นใช้อย่างระมัดระวังนะระมัดระวังนะคะแล้วก็สีของนางโอแซ่บมากฮะแดงแบบแดงแซ่บมากอ่ะดูสิโอ้ดีนะคะ ตัวต่อไปเลยแล้วกันนะคะที่ดิฉันได้มานะคะเดี๋ยวไม่เอาตัวฟรีดีกว่านะคะเอาตัวที่ได้มาดีกว่านะคะเดี๋ยวฟรีแล้วไว้หลังเพื่อนนะคะต่อไปนะคะเป็น DIOR Rouge Dior Forever นะคะ Liquid ตัวนี้เป็น Lip Matte นะจ๊ะDIOR เดี๋ยวให้ดูก่อน Forever นะคะ Lip Liquid นะ ตัวนี้นะคะ อันนี้กล่องนางนะคะราคาอยู่ที่ 1,490 บาท 3.2 กรัมนะคะ นี่อันนี้นะคะเดี๋ยวเปิดดูนะคะเป็นสี200คือ200นะคะ Forever Dream นะ บลายสุดฤทธิ์ไม่เคยไปลองนะคะ อุ๊ยตายแล้วสีสวยโธ่ดูสิ ดูสี อีดูสีนางอุ้ยเลียนเลิศค่ะอ่ะดูกันเลยนะจ๊ะ ปาดให้ดูนะจ๊ะ นี่ เป็นแมทนะคะเนื้อแมท อุ้ยน้ำตาลแดงส้ม โอ้ยอะไรเนี่ย สีสวยมากอ่ะ นะคะ สีนี้นะ สีนี้ โอ้ดีงามนะคะ ดีงามมาก อุ้ยสีสวยนะคะเนื้อดีมากอ่ะ ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นนะ ไม่มีกลิ่นอะ แล้วก็เป็นเนื้อแมทนะคะแต่เราว่าต้องไว้สักพักนะคะเป็นแมทที่แบบว่ามียังคงความชุ่มชื่นอยู่เนาะ ทำให้เรานึกถึงนาอีกตัวนึงเลยอะ ลิปสติกของนาที่เป็นจิ้มจุ่มเหมือนกันนะคะเนื้อแมทนะคะอันนี้ปอกนิฟหัวของเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่หัวเขานะ เป็นแนวลิปจิ้มจุ่มทั่วไปนะคะ โอ้ดีนะคะสีแบบ สีอิฐเข้มสีน้ำอิฐน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย ดูสิ ทำไมมือดิฉันขาวกว่าหน้าล่ะคะวันนี้ <laughs> โอเคอุ๊ยตาดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวใช้ยังไงวันไหนนะคะเดี๋ยวเทสอะไรแล้วนะคะวันไหนก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะเป็น LAURA MERCIER นะคะ Tint Moisturizer Oil Free Natural Skin Protector นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะคะ จาก LAURA MERCIER เหมือนกันนะคะตัวใหม่กิ๊กเลยตัวนี้นะคะ ขนาด 50 ml นะคะ 1,790 บาทจ้ะเธอ เป็น tint moisturizer นะคะ ก็คือที่เราได้มานะคะ เป็นสี 3N1 Sand เนาะ นะคะ 3N1 นะคะ เป็นสี sand ตัวนี้เนี่ยเป็น tint ก็คือมันจะค่อนข้างที่จะบางเบานิดนึงนะคะ แล้วมันเป็นตัวใหม่จาก LAURA MERCIER เราก็อยากแบบลองเนาะว่ามันเป็นยังไงคือหลอดใหญ่มากนะคะ ใหญ่ยิ่งมาก เห็นไหม หลอดใหญ่ยิ่งมากค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเทสให้ดูเลยดีกว่า แกะเลยเนาะ ปาดเลยจ้า เนื้อมันเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะ เนื้อก็จะแบบ นี้นะ โอ้ก็ค่อนข้างที่จะ มีเดียมอยู่นะคะ ส่วนตัวเราว่ามันมีเดียมนะคะ ไม่ถึงกับ light นะ ค่อนข้างมีเดียมนะคะ เราว่านะ ถ้าเทียบกับตัวนี้นะคะ เทียบ2อันนะ ระหว่าง Givenchy นะคะ กับลอล่านะคะ ตัวนี้นะคะ cover มากกว่านะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะบางกว่านะคะ ของ Givenchy บางกว่า ลอล่านะคะ นะคะ ใช้แล้วเป็นยังไง เดี๋ยวมาบอกนะคะ ไม่มีกลิ่นเหมือนกันนะ เป็นกลิ่นแบบเครื่องสำอาง ของเครื่องสำอางเลย ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ไม่มีกลิ่นเลยนะคะ ฉันว่าต้องชอบนะคะ เป็น tint Moisturizer Oil Free Natural Skin Protector นะคะ SPF 20 UVB UVB UVA แล้วก็ PA plus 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 นะคะ นะจ๊ะ รสไหมรสนะจ๊ะอ่ะโอเคอุ้ยรู้ถ้าดูทางถ้าทางฉันจะชอบนะ ตัวลอล่าตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองใช้นะคะ ลองใช้ดู อ่ะตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นตัวลดราคาอีกแล้วนะคะ จาก Tarte นะคะ Amazonian นะคะ Clay 12 Hour Full Coverage นะคะอุ้ยตัวนี้นะฉันจะบอกว่า ดิฉันก็ไม่เคยมีแต่เคยไปลองนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าไม่ถึงกับอยากได้เลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าตอนนี้มันลดราคานะคะ ลดเยอะมากนะคะ ดิฉันก็ไปไขว่คว้ามาเลยค่ะ แต่ว่าสีที่เป็นสีผิวดิฉันนะคะ ไม่มีแล้วหมดนะคะ คือแบบ กดใส่ตะกร้าแล้วแหละ แล้วก็ เผอิญว่ายังไม่ได้จ่ายตังค์อย่างเงี้ยกะว่าจะมาจ่ายวันรุ่งขึ้น นะหมดจ้ะ <laughs> โอเคดิฉันก็จะได้สีแบบสว่างนะคะมาเป็น light sand นะคะไม่เป็นไรค่ะเรานะคะเราจะเอาไปผสมกับสีอื่นที่สีเข้มนะคะแล้วนะคะเราจะเอาไปใช้นะคะกับลูกค้าก็ได้นะคะเพราะว่าตัวนี้เป็นแบบเขาเคลมมาว่านะคะเป็น full coverage เลย นะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่า ขนาด 50 ml นะคะอยู่ที่900 บาทลดแล้วนะเหลือ900 บาทวันนั้นลดกี่เปอร์เซ็นต์ไม่แน่ใจนะน่าจะ30หรือ40นี่แหละประมาณนั้นนะคะตัวนี้นะคะจาก Tarte ซึ่ง ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ของ Tarte เนี่ยเราชอบเกือบทั้งหมดเลยรู้สึกว่า ใช้ของนางแล้วคุ้มนะคะคุ้มค่ามากผลิตภัณฑ์ของนางนะคะคุ้มจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราเปิดเนื้อให้ดูดีกว่านะคะเนื้อมันเป็นยังไงเนาะ นี่ อ่ะ อันนี้นะคะเป็นของใหม่จริงๆนะคะเห็นไหมมีแบบ สีเงินเงินกั้นอยู่นะจ๊ะ ยังไม่โดนใช้นะจ๊ะ ก็เปิดจ้า แกะนะคะ นะคะ นาง full coverage จริงๆนะจ๊ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ แล้วอีกอย่างนะคะเราชอบตรงที่ ผลิตภัณฑ์ของนางนะเป็นแบบ วีแกนนะนึกออกไหมเป็นสำหรับสาวกที่แบบไม่ได้ไปทดลองกับสัตว์ แล้วก็ทำมาจากพืชอะไรประมาณนี้โอ้เราชอบมากนะคะอ่ะอันนี้นี่ค่ะเดี๋ยวเราใช้โอ้สีสวยมาก ดูสิเป็นฟูนะคะเนื้อก็จะหนืดๆประมาณนี้เนาะ เนี่ย มีสีก็จะขาวกว่าผิวเรานิดนึงนะ โอ้ วิกดไลค์อะเธอ แล้วมัน smooth มันนิ่มมากเลยใช่ไหม นี่นะดูสิมัน smooth มันนิ่มแล้วมันแบบพอเกลี่ยไปนะคะมันจะเป็นแบบ คล้ายๆเป็นแป้งไปเลยอะ ดี นะคะ ดีมากนะคะโอ้เป็นแป้งไปเลยเลิศนะคะเลิศมาก นะคะ โอ้ยดีจังเลยอ่ะ เนี่ย เป็นแป้งไปเลยค่ะ เลิศ กดอีกค่ะ <laughs> กดอีกค่ะโอเคนะคะหมดแล้วนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็มาดูของฟรีดีกว่าของฟรีดิฉันนะคะได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8นะคะ8รายการนะคะมาดูว่าดิฉันได้ของฟรีอะไรมาบ้างนะคะมีเบก้า Becca Cosmetic นะคะ Ignite นะคะ Liquify Light Highlighter นะคะ น่าจะเป็นไฮไลท์เนาะตัวนี้ นี่ นะคะ เป็น highlighter นะคะ อันนี้ของแถมตัวที่1นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเป็นของแถมตัวที่2เป็น Saturday Skin นะคะ เป็นโทนเนอร์นั่นเอง Saturday Skin นะคะ อันนี้ ไหนวะ อันนี้นะคะ เป็น Saturday Skin เขาใส่ถุงมาให้แบบเนี้ย นี่นะคะ เป็นโทนเนอร์นะคะ ใช้กี่ครั้งเนี่ย 4 ml นะคะ น่าจะใช้สัก 2 ครั้งเนาะหมดนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น Super Golf Goof นะคะ เป็น Glow Skin นะคะ Broad Spectrum Sunscreen นะคะ SPF 40 เป็นครีมกันแดดนั่นเองนะคะ นี่แหละนะคะ นี่เลย Glow นะคะ Glow Skin น่าจะเป็นพวก Glow Glow ทั้งหลายนะคะ SPF 40 นะคะ ขนาด 10 ml เปิดเลยนะคะ ข้องใจค่ะ อุ้ย แกะค่ะ อ๋อ เป็นครีมกันแดดที่มีสีนะคะ อ๋อดี แล้วก็หมดนะคะ เป็นครีมกันแดดนะคะ ที่มีความ glow หน่อยนึงนะคะ ประมาณนั้นนะคะอ่ะตัวต่อไปนะคะเป็น Stila นะคะ Mascara Black นะคะ สีดำ นะจ๊ะ นี่เลยของ Stila แบรนด์นี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะ Stila เนี่ย Mascara นะคะ อันนี้ได้ฟรีมาเหมือนกันนะคะ อ่ะตัวต่อไปนะคะ Biosan นะคะ Biosan นะคะ เป็นวิตามินซี rose oil อยู่ไหนละแม่ นี่เลย อยู่นี่นะคะ นี่เดี๋ยวแกะเลย วิตามินซี rose oil นะคะ อันนี้ที่ได้แถมมาเนาะ อันนี้นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น Sephora นะคะ Collection All Day Hydrator นะคะ 10 ml คือตัวนี้เลย น่าจะเป็นพวกไฮยาลูรอนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวนะคะ อันนี้เป็นของ Sephora เองนะคะ แถมไปจ้า แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวสุดท้ายที่เป็นไม่สุดท้ายสิ เป็นเกือบตัวสุดท้ายนะคะ เป็นรองพื้นนะคะ ขนาด2 ml มั้ง 1 ml นะคะ ของ Too Faced นะคะ Born This Way Matte นะคะ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ดีมากค่ะ อุ้ยแบบ cover แบบจริงจังมากนะคะ แบบ full coverage อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ อันนี้เป็น ไหนละแม่อ่ะ Sephora นะคะ ตัวสุดท้ายของแถม ก็จะเป็นไฮยาเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ นะคะจาก Sephora Good for Skin All นะคะ เป็น Hydrator All Day นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นของแถมเหมือนกัน โอเคนะคะ วันนี้นะคะ หมดแล้วสำหรับ ของที่เราช็อปมานะคะ จาก Sephora ต้องบอกว่านะคะ ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ อันนี้ซื้อเองล้วนๆนะคะ เจ็บเองเสียตังค์เองล้วนๆนะคะ ทุกอย่างนะคะบอกเลยว่าก่อนที่จะเอาไปใช้กับลูกค้าเนี่ยดิฉันก็ทดลองเองนะคะ คืออันไหนดีนะคะ อันไหนใช้แล้วอุ้ยว้าวอุ้ยว้าวอะไรอย่างเงี้ยเราเอาไปใช้กับลูกค้านะคะ ส่วนไหนอันไหนไม่ดีอันไหนเหลือๆนะคะ นี่ มาใช้บนหน้าดิฉันเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รับประกันได้เลยว่าทุกคนนะคะ เวลาเราดิฉันไปแต่งหน้าเจ้าสาวนะคะ
มีใช้ของดีตลอดนะคะ ใช้ของที่โอเค ใช้ของที่เทสกับตัวเองแล้วโอเคนะคะ อ่ะนะคะ อยู่ๆเสียงก็หายนะคะ ก็เลยต้องมาพากย์นิดหน่อยนะคะอ่ะสำหรับใครที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ เมษานะคะจากช่อง Maysa Thailand นะคะ เมษาเป็นช่างแต่งหน้านะคะ ถ้าคุณรักการแต่งหน้า ถ้าคุณรักน้ำหอมนะคะ คุณก็จะรักเมษาด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้นะคะเมย์ก็ฝากไว้นะคะสำหรับการคลิปนะคะ คลิปที่สปอนเซอร์ตัวเองนะคะ ซื้อเองเจ็บเองนะคะแล้วก็มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้า แล้วก็ฝากช่องเมย์ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เมษาด้วยเนาะวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ จะบอกว่าข้างหลังมีนาซิโซนะคะ ยังไม่ได้รีวิวเลยค่ะ <laughs>